อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆครับตะกี้ขอโทษนะครับคลิปตะกี้นี้นะ
อ่าเดี๋ยวไปตัดต่อ
คือผมทานซาซิบิเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่า
พี่กระดาษใช้ยังผมขอสักแผ่นได้ไหม
วาซาบิ
เออแล้วผมดูขอวาซาบิหน่อยดิ
วาซาบิ
ขอดูวาซาบิหน่อย ผมทานที่ไหนก็ช่างนะฮะวาซาบิ ไม่รุนแรงก็วาซาบิตัวนี้เลยนะครับ
พี่วายเกะกะพี่ป่ะ
คือทาน
ไม่เป็นไร
คือทานเสร็จนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับตอนแรกผมก็ว่าโอ้โหสำลักอะไร <laughs> ผมก็ใส่นิดเดียวนะ ไม่ใส่เยอะนะครับ โอ้โหครับ ทานทีเดียวคิดถึงบ้านเลย
นี่ของผมนี่
น้ำมูกน้ำตานี่ไหลหมด
เอ้ยมันมันขมอะไรอ่ะ
นะฮะ
ขมคอสซอสเหรอ
คืออ่าผมแนะนำนะฮะเอ่อถ้าไม่แน่ใจวาซาบิอ่ามันแรงหรือไม่แรงนะฮะหรือเข้มข้นไม่เข้มข้นนะครับ
อืม อืม อันนี้มันหัวมันเป็นอะไรเนี่ย
ผมบอกแนะนำว่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่อร่อยมาก
ให้ใส่นิดเดียว
แต่
ลองกิน
หนังมัน
อร่อยอ่ะ
นะครับนะให้ใส่นิดเดียวนะครับ
จะว่าทอดมันก็ไม่ได้ทอดหรือเปล่าทอดแต่ทอดเร็ว
และ โอเคนะฮะ
อืมแต่เป็นกับแกล้มดีนะ
ถ้าเรารับได้เราค่อยเพิ่มทีหลังนะครับบางทีวาซาบิที่เรากินแถวกรุงเทพเนี่ย
อะไรนะ ผมลองจิ้มจิ้มจิ้มซอสเพิ่มนะ
มันเป็นวาวาซาบิผสมแป้งบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ให้ลองให้ปะ
อือหือ
อ่าไม่เข้มข้นแบบนี้นะครับ
ถึงไหมเฮีย อืมไม่พี่จูมิโจ
อาจอาจจะว่าเรียกว่าเออ
ถึงครับถึงครับ ให้คุณก็เอ่ยชื่อผมบ้างเนี่ยผมได้ดังบ้าง
มันจืดจางกว่านะครับ
ผมโดนฝึกมาแบบนี้
อ่า ผมบอกเลยว่าจริง
หาเองกินเอง
ๆ เนื้อปลามันสดนะไม่คาวนะครับอ่า
อันนี้หนังมันเหรอ
โอเคนะครับ
โอ้
เอาผมทำแบบใหม่ดีกว่า
เออคุณมิโจ
นะครับ
อันนั้นทีหลังได้หนัง
มันผมกินมาแล้วครึ่งหนึ่งมะเขือครึ่ง
ผมมองก็เห็นเดสนี่
กินยากหน่อย
ผมพี่อันนี้อร่อยมากเลยอะเหลือเหลือเหลืออะไรวะเหลาพี่
อ่า ผมลองทานนะฮะ
เขาจะฟังรู้เรื่องไหมเหลาอะ
โอ้
อ่า
มันเป็นมันเป็นสไตล์
เฮ้ยผม
ไม่ต้องไปไปจิ้มวาซาบิเลยมากมายนะครับจิ้มซีอิ๊วขาวนี่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เราสั่งถูกผิดหรอก คือที่เราสั่งนี่คือแบบที่เขากินทั่วไปที่นี่อยู่แล้ว
นะฮะ
อืม
ที่ผมกินก็คือแบบที่เขากินกัน
แล้วก็ นะครับ
ใช่เหรอพี่ผมว่าพี่สั่ง
ก็ทำอาหารนะ
ยกเว้นจานเนี้ย
แปลกอยู่นะ
ที่มันไม่เหมือน
นะฮะ
เหมือนเราไปที่จันทบุรีแล้วสั่งปลากระพงตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำกับข้าวให้เราสามสี่อย่างกันนะกระดูกมันต้มยำใช่ไหมหนังไปทอด ส่วนเนื้อเนี่ยเอาทำอะไร
เนื้อเนื้อหวานมากครับแล้วผมจะแตะแตะสลิดนิดหน่อย โอเค ได้สวีทนิดหน่อยก็มันตัดคาวได้
แต่แบบชิลนี่สุดยอดเลย
นะครับ
ผมผมขอวาซาบิหน่อยได้ป่ะ
เออ นะครับ อ่าตะกี้นี้ผมก็ขอโทษนะครับ เพราะว่าผมใส่เยอะไปนิดนึงนะครับ คือผมกินที่เมืองไทยก็ทานที่เมืองไทยก็ผมก็ใส่ถึงขนาดนี้
แสดงว่ามันแรงวาซาบินะ
เยอะมาก
พอเจอซาซิมิยี่ห้อนี้ผมจบเลย จบชีวิตเลยฮะ
พี่สุมินโจแก
ฮะ
ไม่ชอบกินเหรอไม่ชอบกินเหรอ
พี่โจกินดิพี่ พี่ไม่ค่อยกินเลย
เออ
อันนี้อะไรครับเนี่ยเรียกอะไร
วายหมดเหรอ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ไม่หมดไม่หมด
มีมีมี
มันอยู่ไหนอ๋อโทษ
เฮ้ย
มิสเตอร์ฮ็อตเซียไม่มีแล้ว
โทษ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 
คิดว่าหมดก็เลย
โอ้
บอกว่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
Fry fish
ไฟฟิช
deep fried skin fish at Sapa
ปลา
เวียดนาม
แล้วเป็นปลาอะไรครับเนี่ย ปลาแซลมอนกัน
แซลมอน
กาโหย
น่าจะเป็น น่าจะเป็น
คือ
เอ่อ
แซลมอนนั่นแหละ
เราสั่งปลามาตัวหนึ่งนะครับ
มัน
อันนี้จริงๆแล้วเราสั่งปลาแซลมอนในในตู้นะฮะเห็นไม่ทราบว่าคุณผู้ชมเห็นไหมครับใน
ตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
กิโลเจ็ด
ตู้นั้นนะฮะ เราเลือกมากิโลเจ็ดกิโลเจ็ดนะฮะนี่คือ
ตัวนี้กิโลเจ็ด น่า
อืม
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราทำแซลมอนครับ
อยู่ประมาณสักล้านล้านนิด
อ๋อ
ส่วนหนึ่งเราทำแซลมอนแล้วอีกอ่าเป็นซาซาซิมิใช่ไหมเขาเรียกอีกส่วนหนึ่งเราไปทำเป็นอ่าอะไรนะท่านมิสเตอร์เซีย
อ่าซาซิมิ
เหลา
ทอด
ทอด
เราไม่มีเหลาเหลาก็ทอด
อ่าเหลาทอด แต่ว่ายังไม่ออกมานะ อันนี้ อันนี้เป็นส่วนของหนังหนังมันนะครับหนัง
คือพูดง่ายๆปลาหนึ่งตัว
คือเราบอกว่าหนังแต่ก็เอาส่วนจริงๆแล้วถ้าทอดนานๆอะจะเป็นหนังกระท้องแล้วทอดจะอร่อยมาก แต่นี่เขาทอดเร็ว
อ๋อ
ก็เลยไม่ไม่
ทอดไฟแรง
ไม่ถูกปากผมเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วอาจจะอร่อยสำหรับหลายๆคน
ๆอืม อืม แต่ว่าหอมขนาดหอมยังไม่สุกเลยนะ
ก็แสดงว่าจะมีอีกเมนูหนึ่งยังไม่ออกมานะครับใช่ไหม
มีเหลาเหลาที่เหลามาเหลาก็ใส่
เหลืออีก
อ
กระดูก
เมนูหนึ่งยัง่ไม่ออกมา
าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามา
เป็นทอด เพราะมันครึ่งตัวไงอย่างละครึ่ง
อ่า ต้องถามอ่าฮอตเซียแล้วกันเพราะว่าฮอตเซียเป็นคนสั่งนะครับ
คุณดูคุณดูก็สั่งคุณดู
เอาคุณดูสั่งใช่ไหม
ครับ
นี่ครับ อันนี้ปลาแซลมอนเหมือนกันครับ แต่อันนี้ไปทอด อ่า ทอดพริกกระเทียมนะไม่ผิดนะทอดพริกกระเทียมนะ
หนังหนังกรอบ
ยอดเลย
อืม
อร่อยมาก เนี่ย จะหาว่า
ก็หวานเนื้อหวานธรรมดานะครับเอาก็โอเคนะโอเค
กินไม่หยุดก็ไม่ว่าเนาะเพราะว่า
โอเค
ตั้งใจมาซาปาก็คือจะไปกินปลาแซลมอนสดๆนั่นแหละ
นะ นะครับ
แล้วกินสไตล์เวียดนามเนี่ยนะว่าที่บ้านเรามันไม่มีสไตล์เวียดนามกิน
อืมโอเคครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับที่ทำปลาแซลมอน
จะถูกปากคนไทยอยู่นะ
ทุกทาง
เลยเส้น
อร่อยอร่อย
ทุกปากผมชอบนั่นแหละผมมาครั้งแรกโอ้
คือปลาหนึ่งตัวเนี่ยฮะ คือทำอ่าอาหารได้
ผมว่าผมชอบมากเลย
ได้สามอย่างนะฮะ
ตรงซอส Yeah. Not connect You can search
โอเค
เดี๋ยว
ผมเล่นมือแล้วนะ
อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยว่ะ ถ้าจะกิน
เอาเลยพี่ร้านบาร์เลย
คือถ้าจะกินกินแบบของเขาอะผมว่าอร่อยดี
อืม
ถ้ากินแบบอย่างนี้ก็คือธรรมดาไปไง
ใช่
อ่า
แต่ว่าเรา
สไตล์เวียดนาม
อืมผมว่าโอเคนะ
อืมอืม
กินแบบเข้าถึงท้องถิ่นเลย
ลืมไป
ไอ้ที่กินนี่แล้วกินวาซาบิซาบิมันจะ
ก็ นี่อันนี้คือใส่ของมือเลยนะ นี่คือขิงใช่ป่ะ
อืม
แครอทนี่ผมไม่ค่อยชอบผมขี้เกียจใส่ กินบ่อยแล้วมันยังไงไม่รู้ แล้วก็นี่เป็นแตงกวาเมื่อกี้แตงแตงแตงไทยทำยาวๆใช่ไหมผมทำทางนี้
อืม
สับปะรดครับ แล้วก็
มองไม่เห็น
เอ้ยแปะมาทำอะไรเนี่ยแปะ
นี่มาภาษาให้มา
เดี๋ยวก่อนเอาเสือไป
ผักเนี่ยครับผักผักนี่ที่มันกิ่วๆหน่อย
เอามองมองมองผมปรับให้เพราะว่าผมใส่ด้านอ่าด้านหน้าตุ้มต่ำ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 นิดนึงอ่านี่คือเป็นปิด็
ใส่สองใบ ครับ แล้วก
แต่มันจะยาก
แซลมอนเนี่ย จิ้มวาซาบิ
อ่า
ที่เราปรุงไว้แล้วนะครับ ผมปรุงวาซาบิใส่ซอสดำไปแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็ไปวางบนนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็พันให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆเรามันเหมาะสำหรับการเลี้ยงสังสรรค์ที่เพื่อนฝูงเจอกันนานๆที แล้วก็คุยกันไปพันไปครับ ไม่ใช่มาปุ๊บแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บบดแล้วก็ใช้วิธีค่อยๆจิ้ม อ่า
ใช่ไหมครับ
แล้วก็คุยกันไป ครับ
The last one
เนี่ย
The last one
เหลาครบ
เรา yeah Yeah.
โอเค come come come
นี่ครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ จิ้มด้วยตัวน้ำมะนาวครับ แล้วก็จะคุยกันว่าอ้าวเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันยี่สิบปีอ่าก็คุยกันนิดนึงอ่าท่านชัย
ครับ
อ่าเขาก็คุยกันแล้วครับ
เออ
คุยกันไปอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากท่านจะไม่คุยนะ คือตอนนี้แบบอร่อยมาก
อร่อยมาก <laughs> จะใช้ดอนเน็ตบอกอร่อยมากนะครับ แล้วคุณเสียเป็นไงบ้างครับรสชาติ เดี๋ยวให้รอให้เคี้ยวก่อนฮะ
ก็
เฮ้ยเรา
เดี๋ยวจะถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
เรามาละ
ทานอีกทีหนึ่งนะแก้ตัว
เดี๋ยวรอให้เคี้ยวก่อน
ผมจะแก้ตัวอีกทีหนึ่ง
กำลังเคี้ยวอยู่กำลังเคี้ยวอยู่
อ่าผมจะแก้ตัวอีกทีหนึ่ง
ที่นี่ซาปาเวียดนามนะครับ
อ่าอยู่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 นี่
อัปเดตล่าสุดวันที่
เออขอโทษนะ
27 27 เมษายนนะครับ
เอาเส้นนะ
2558 นะครับ
โอเค เออพอดีขอแป้งครับ แป้งแป้งเส้นหมดแล้วครับอ่า แล้วก็แล้วมีมีต้มนะฮะต้ม อ่า
อร่อยครับ
อร่อยนะ
ถ้านี่ไม่มี
เดี๋ยวผมจะทานแบบมะเสีย
ไม่มีมะนาวเนี่ยน้ำมะนาวเนี่ยจะไม่อร่อยมะนาวนี่เป็นตัวตัดเลย อร่อยมาก แล้วก็เมื่อกี้เขาเริ่มชงเหลาครับ ที่เด็ดของเหลาที่เนี่ย อยู่ที่น้ำซุปเขารู้สึกว่าจะมีเป็นเผือกอย่างเราเราไปกินบางร้านในเมืองไทยก็ใส่เผือกไปด้วย
อืม
น้ำมันจะเข้มข้นผมก็ชอบมาก
นี่เลย
น้ำอะไรนะน้ำซุปเผือก
ครับเออซุปเขาก็จะมีเป็นเผือกเป็นอะไรด้วย
อ๋อ แล้วบ้านเราใส่ไชเท้าเนาะ
รู้สึกตรงนู้นใส่เป็นเยอะกว่าเอามีไปดูมีดูเลย
โอ้นี่ไงอีกชุดหนึ่งที่จะมาใช่ไหม
เออ ผมบอกให้เขาเอามาเลย
อ่ามีมี
เอ๊ะเดี๋ยวนะจริงๆแล้วคำว่าเหลามันคืออะไรอะซุปเหรอ
เหลาก็คือเหลา
ต้มซุปเออ hot pot ไง
อ๋อซุปเหรอต้มซุป
hot pot
hot pot ไง
ต้มร้อน
hot pot
ฮอตพอตประมาณนี้
อ๋อ
ต้ม
อ๋อประมาณ
สุกี้
สุกี้ต้มสุกี้บานเมา
โอ้ยแมนหมดหรอ
เนี่ยต้มต้มใส่คัน
เฮ้ยแสดงว่าที่เราสั่งมันมันมันมาหาน้าอูนะ
พี่ถ้าถ้าผมเอาเนื้อปลามาวางมันมันผักจะน่าเกลียดนะ มันจะได้มีพื้นที่ทำทำใช้สอยตัวนี้
เออรู้
เอามาตั้งเลยก็ได้มั้ง
อืมเผื่อใครเอาเนื้อตัวเนี้ย ไปไปเหลาก็ได้
ไปจิ้มจุ่ม
แต่ไม่มีผมว่าก็กินอย่างนี้อร่อยแล้ว ผมแนะนำให้กินเลยนะ
ใช่ไหม
กินเลยกินเลยเดี๋ยว
หรือเอา
ไม่รอรอรอเส้นก่อนเพราะว่าเส้นหมดละ
วาง
เอาเนี่ยจิ้มน้ำมะนาวก็น่าจะอร่อย
รอเส้นก่อนเพราะว่าเส้นหมดละ
โอ้ยเผ็ดเลย
แต่ตะกี้ตะกี้นะผมกินกับอ่าวาซาบินะครับเอ่อวาซาบิมันมากเกินไป ถ้าไม่มีวาซาบิผมว่าอร่อยเลยนะผมไม่ใส่วาซาบิ
ฝนตกอีกแล้วอ่ะ
มันมันเข้มข้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เพราะว่ามันเข้มข้นมากไอตัวหลอดนี้นะคุณไม่เจอวาซาบิแบบนี้มาก่อนเลยโอ้โหรุนแรงมากเลยยี่ห้อนี้จำไว้เลยนะ
แปะ
อ่านไม่ออกครับอ่านว่าอะไรเอ่ย
เล่นได้ไหมเน็ตไม่ได้นะ
ใส่นิดเดียวพอนะฮะใส่เดียวนะฮะตัวนี้ใส่นิดเดียวพออย่าใส่เยอะ
อุ๊ย อะไรปวดอะไร
วางลงเลย
อ่ารอเส้นอยู่ครับน้องเขาพี่ซื้อเส้นมาไปแช่น้ำให้
ไม่ปลูกข้าวอยู่ข้างหลังน่ะทำแป้ง
ไม่ขนาดนั้นมั้งครับ
กำลังโม่โม่แป้งอยู่
อันนี้เป็นมุกเล็กๆน้อยๆนะครับ
จะทำจะได้ทำก๋วยเตี๋ยวให้เราเสร็จ
โบ
<laughs> เช้าตู่เราไว้กินต่อ
เอาเรานั่ง
เฮ้ยจริงๆนะเขาไม่มีซื้อจริงนะเนี่ย
นั่ง เรานั่งโต๊ะ
ก็รอก็รอให้มันเดือดเนาะ
ตามสไตล์ของเขาเดี๋ยวเอาเรานี่
แสดงว่าเมนูนี้ยังไม่คนสั่งนะฮะ ขอเส้นหนึ่งเดือเผื่อไว้นะ
popsia เทลมแก่ครับ สุขกายสุขใจด้วยใช่ไหมครับ
อ่าสุขกายสุขใจ
ทำไมถึงถึงต้องมีสุขกายสุขใจอะครับ
อ่าเพราะว่าการท่องเที่ยวมันต้องทำให้เราตัวมีความสุขนะครับ
อ๋อเวลาเรามาเที่ยว
อ่าสุขกายมันก็ต้องสุขใจ
ตัวนี้เดี๋ยวนี้มีเหล่ามาไหม
นะครับ ถ้าเราไม่สุขกายนะสุขใจอย่างเดียว
อ๋อ
มันก็เที่ยวไม่สนุก
อืม
คือมันต้องคู่กันครับ
อ๋อ
เมนู please
เป็นห่วง
เมนู
กังวลทางบ้านอะไรเงี้ยเหรอ
คือเราคนที่มันอายุมันขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มาก็สี่สิบกว่าปีขึ้นมาแล้วเนี่ย
เนี่ยแผ่นเพดานจริงๆเลย
คือ
เอา
เขาเขา
สุขภาพต้อง
เนี่ยได้
จะบางมากเลยนะ
รักษา
แล้ว
นะบางเป็นกระดาษเลยนะ
อ่ะภาชนะ
ถ้าบ้านถ้าเป็นบ้านเราจะหนาแต่ว่า
ไม่ใช่นี่กินเลย
เอากินเลยเหรอ
จุ่ม ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาจุ่มน้ำกิน
เออ อันนี้กินได้ใช่ไหมพี่พี่
อ่า
ได้
ก็คือวันนี้วันนี้เขาให้ให้มาเป็นแผ่นนี้นะครับ
นี่กินไม่ใช่หน้าบ้าอะไรแล้ว
เมื่อกี้มาเป็น
ผมนึกว่ากระดาษทิชชู่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อ่าที่แช่ เออใช่ผมคิดว่าชื่อชื่อหน้า
มันบางบางเหมือนกระดาษเลย
คุณน้องอูส่งมาให้ผมนึกว่ากระดาษทิชชู่เมื่อสักครู่
ใช่ใช่ใช่
เลยถ่ายคลิปลงเลย
อืม
คราวนี้ผมจะทานเหมือนกับคุณฮอสเซียนะฮะ
ครับครับ
อ่าอย่างที่ผมอย่างที่ผมพูดแล้วคือไอ้ตัวนี้แหละคือมะนาวมาช่วย
พี่พี่เอาเอาช่วยเอาหน่อย
อ่าช่วยตัด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ๋ออันนี้ใช้แก๊สนะ
อ่าตัดคาวนะครับมะนาวนี่ช่วยตัดคาวนะครับอย่างที่ผมพูดไว้นะฮะก็ฮอสเซียก็ช่วยย้ำให้หน่อยนะครับ
เขาไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะใช้แก๊ส
แล้วก็อ่านี่นี่นี่วาซาอันนี้คือ ผมผมดูก่อนว่าโชยุหรือว่าวาเซเอ่อหรือว่าซีอิ๊ว
โอ้
เดือด
ขาว
กำเอิญกำเอิญ
แล้วใส่เลย อันนี้มันไม่ต้องอันนี้แบบไม่ต้องนี่นะแบบ
ที่นี่เขาใช้ซีอิ๊วขาวนะฮะ
นี่นี่เลยเอานี่ออก
แบบฉบับญี่ปุ่น
อ๋อเนี่ย
โอ้เทเท
นะ
ไม่เทเลยเทเลยเทเลย
ในแบบในแบบฉบับญี่ปุ่น
เทลงไปหมดเลยก็ได้มั้ง
เอ้
นะฮะ
ปลาไว้ที่หลัง
ยใส่เลย
เออเทลงไปหมดเลย
ไอ้นี่ไม่ต้องให้มันในนี่ก่อนปลาไว้ที่หลัง
เราต้องพูดแข่งเขา
อ่าโอเค
เดี๋ยวปลาเละ
อ่าระวังนี้นะแมท
โอเคทำไง
เสร็จแล้วก็เอาเอาผัก
แล้วอันนี้ก็เทลงไปด้วย
ไม่เดี๋ยวมันเละเดี๋ยวจะใหญ่
นะครับ เอาผักวางนะครับ
วางเลยครับนี่
รอแป๊บ
แล้วก็อาผักต่างๆนะครับ
อ่ะถ่ายรูปวางก่อนวางก่อนไม่ถ่าย
อันนี้ขิงนะจะเป็นขิงนะครับ แตงกวานะครับ แตงกวานะครับ แล้วก็ใส่แครอทโทษทีครับเลอะสักหน่อย
อ่ะ
แครอทนะครับ ไม่มีอะไรใส่เนาะอันนี้น่าจะเป็นพวก
ถ่าย
สุดยอดเลยนะ
อ่า
ข้างล่างไม่ มันไม่มีไม่มีอะไร
พริกหวาน
ไม่มีไฟ
นะครับ
ขึ้นเลย
เปิดเลย
แล้วก็ห่อฮะห่อ
อ่า
ห่อ
ดึงดึงก่อน
เออเอาเอาล็อกละ
อ่า
ห่อนะครับ
เปิด
เปิดได้เหรอ
พูดขวาจริงเหรอ
นะเอาจริง
อ่ะลองลองดู
นี่ครับ
อ่าอ่าดูดูครับโอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดผมผมผมยังไม่ให้พูดนะ ให้ให้เคี้ยวก่อนให้เคี้ยวก่อน
มันไม่มีแก๊สหรือเปล่า
สุดยอดเลย
แต่ว่าไม่เอาแกไม่มี
ป๊ popsia ท่าน popsia นี่สุดยอด
มันล็อกหรือ unlock มันต้องล็อกก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวค่อยค่อยพูดครับ
ไม่มี
อือหือแซลมอนครับนี่ครับแซลมอนสดๆนะฮะ
อ่ะแรงๆกดได้ไหม
แล้วก็เป็นผักสดๆนะฮะพร้อมกับวาซาบิพร้อมกับเอ่อเครื่องเคียงทุกอย่างนะครับ
ตอนนี้พยายามติดแก๊สดีเกตแล้วกล้องผมก็จะร่วงแล้วครับ
ก็ เข้าไปแล้วครับหนึ่งคำครับ
ให้ให้จุดให้จุดมั้ง
สุดยอด
อร่อยครับ ไม่คาวแล้วก็เนื้อหวาน
อร่อยนะ
แล้วคุณเอ่อคุณโจ้
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขานี่
ลองลองทานดูครับผมถ่ายให้
ครับผมเมื่อสักครู่ผมทานแล้วทานแล้ว
นี่เขาต้มมาแล้วหน่อยหนึ่งเนาะ
แล้วอร่อยไหมนะ
โอ้อร่อยมาก
คือไม่ต้องใส่วาซาบิ
เมื่อกี้มีอะไรมีฟักทองด้วยเหรอ
เอามะนาวกับซีอิ๊วอ่ะ
ไม่น่าเชื่อ
คือ
มีฟักทองด้วยมันจะทำให้น้ำข้น
ที่นี่เขาใช้ซีอิ๊วขาว
อืมพี่เต๋อเสียบอกว่า
สำคัญ
เขาไม่ใช้โซยุ
อือฮึ
นะฮะ
พี่ทำไมหนังยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เขาทำไม่เป็น
มันได้ความอร่อยแล้วก็
อืม ไม่เหมือนที่นู่นเนาะ
เนื้อนี่สดมากนะครับ
ฟังแล้วไม่เข้าใจเขาภาษาอังกฤษไม่
ปลานี่